บ่แซ่บแหม ทุเรียนอีหยังวะ อือหือ ทุเรียนกรอบ พอดีเลยวะ กรอบพออยู่ พอดีแซ่บ มันอยากกรอบโพดอยู่เด้กรอบโพด แต่แถวนี้มันอร่อยไหม ว่าแต่สิกรอบโพดกับว่าแม่นไหมแซ่บอยู่ไหม อืม อร่อย เขากับสีเล็บขนาด ทุเรียนเหลือง เล็บแดง เริ่มสิอ้วนออกคือเก่าแล้วล่ะค่ะ วันนี้วันที่15 พฤษภาคม 67ชั่งน้ำหนัก48พุ่นนะ เครียด ว่าแม่นไก่สีกดอกนี่หมูสีก จับกับว่าได้พร้อมได้บัดเนี่ย เออ คักอยู่ได้ล่ะฮะ 580นี่ แค่นี้ล่ะ 580ซื้อเนื้องัว แถวบ้านกิโลละ260ได้2 โล แต่ เปรียบเทียบกันบ่ได้ เพราะว่าบ่ได้กินเนื้องัว อยากกินบักทุเรียน เออ ฉันว่า ซื้อแบบ เป็นเนื้อชั่งกิโลก็ โอเคอยู่หรอก แต่ใจฉันลึกๆนะ ซื้อเป็นลูกดีกว่า ลูกผ่าเอา คุ้มกว่า ขายทุเรียนบ่เลิศคือเฮียบาสทุเรียนซิ่งเว้ย เฮียบาสน่ะเขาให้จับเอาเลยเด้อ เลือกเอาเลย อยู่นี่ บ่ให้จับให้ซี้เอาซี้เอา เอาไผสิไปรู้ว่า มันสิเนื้อมันสิดีหรือบ่ดีน่ะนะ เออ ตัวนี้พอดี ซื้อมากิโลละ690กินนี่580อย่าว่ากัน ก็เฮ็ดคลิปมาให้เบิ่งนี่ล่ะค่ะ เออ เข้าใจ บ่ผ่าน ตรงเลย ไม่ผ่าน จืด บ่แซ่บแหม ทุเรียนอีหยังวะ เออ บ่ได้มีความมันหวาน ผัดพูงามๆ แหม ผัดพูงามอยู่ คือบ่มันบ่หวานวะ เออ พอแหละ บ่ฝืนกลืนกิน บ่แซ่บคือบ่แซ่บเลย อีหลี กินอยู่ว่าซั่นว่าสิขี้ตั๋ว บ่ขี้ตั๋วดอกบัดนี้ มันขี้ตั๋วบ่ได้ ทีแรกก็ว่าสิว่า เอ้ย มันกรอบ มันนั่นนี่นั่น มันก็กรอบ แต่มันจืด บัดนี้พอมากินหมากสุกก็เป็นบ่ได้มันได้หวานได้อิหยังวะ จักคือกัน ไป ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ